ดีค่ะนักเรียนพบกับคุณ Kru Piyaporn เหมือนเดิมนะคะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน่วยการเรียนรู้ที่สองค่ะแต่เด็กซื่อไว้เรื่องอ่านเขียนคำควรรู้คู่ความหมาย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนอ่านคำศัพท์ยากได้ถูกต้อง สอง นักเรียนบอกความหมายของคำในบทเรียนได้ สาม นักเรียนใช้คำได้ถูกต้องตามบริบท และ สี่ นักเรียนมีมารยาทในการอ่าน ค่ะ เมื่อเราทราบจุดประสงค์การเรียนรู้แล้ว ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องแต่เด็กซื่อไว้ นักเรียนมาอ่านเพิ่มเติมความหมาย เพื่อรู้คำศัพท์ยากในบทเรียนกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นักเรียนชี้แล้วอ่านตามคุณครูนะคะ กระวนกระวาย หมายถึง วุ่นวายใจ แสดงอาการวุ่นวายไม่เป็นสุข ขวาน หมายถึง เครื่องมือสำหรับตัด ฟัน ฝ่า ถากไม้ ทำด้วยเหล็ก มีสัน หนา ใหญ่ คร่ำครวญ หมายถึง ร้องไห้ไป พูดไป ถึงความทุกข์ของตนเอง งม หมายถึง ดำน้ำลงไปหาของ ฉวย หมายถึง คว้า จับ หรือหยิบเอาโดยเร็ว ตะลีตะลาน หมายถึง รีบร้อนลนลาน ลุกลน ทรมาน หมายถึง เดือดร้อนเพราะทุกข์ใจ เทพารักษ์ หมายถึง เทวดาผู้ดูแลรักษาที่แห่งใดแห่งหนึ่ง นินทา หมายถึง ติเตียนลับหลัง ปลอบโยน หมายถึง พูดเอาใจให้คลายอารมณ์ขุ่นหมอง ยักยอก หมายถึง โกงเอาทรัพย์ของผู้อื่นที่อยู่ในความดูแลรักษาของตนไป ระบบ หมายถึง แบบแผนที่วางไว้เป็นแนวปฏิบัติ รังเกียจ หมายถึง เกลียด เพราะรู้สึกขยะแขยงและไม่ชอบ เป็นต้น รีไซเคิล หมายถึง การจัดการกับวัสดุเหลือใช้ โดยผ่านกระบวนการหลอม คือทำให้ละลายด้วยความร้อน เพื่อทำให้เป็นวัสดุใหม่ แล้วนำกลับมาใช้อีก อาจทำเป็นวัสดุเดิมหรือวัสดุใหม่ ลำธาร หมายถึง ทางน้ำที่ไหลจากเขา เล่าลือ หมายถึง แพร่ข่าวกันอย่างแพร่หลาย ศูนย์การค้า หมายถึง แหล่งรวมสินค้านานาชนิด เพื่อจำหน่าย รวมทั้งมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ สหาย หมายถึง เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข สัตย์ซื่อ หมายถึง ประพฤติตรงและจริงใจ หรือใช้คำว่า ซื่อสัตย์ อุปกรณ์ หมายถึง เครื่องมือ คำว่าอุปกรณ์อ่านได้สองแบบนะคะ อ่านว่าอุปกรณ์ หรืออุปกรณ์ก็ได้ค่ะ นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย